รู้จักหรือเคยได้ยินคำว่า dead inside ไหมคะ คำว่าตายจากข้างใน วันนี้ลองมาเช็คค่ะสามสัญญาณอันตรายที่บอกว่าจิตใจของเราอาจจะตายแบบไม่รู้ตัว ข้อแรกนะคะ มันคือสภาวะที่คุณไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลย สุขก็ไม่รู้ ทุกข์ก็ไม่รู้ เฉยๆ ก็งั้นๆ ตอนนี้รู้สึกอะไร เฉยๆ อันนี้แหละค่ะ นั่นมันมาจากการที่เราฉีดยาชาใส่ตัวเอง เพราะในอดีตเราอาจจะเคยเจ็บจากอะไรมาบางเรื่องจากบางคน แล้วมันทำให้เราอ่ะไม่กล้าที่จะรับอารมณ์อีก เราเลยทำเป็นเฉยๆ ไม่แยแส สัญญาณอันตรายตัวนี้ นั่นคือสิ่งที่น่ากลัวมากๆนะคะ และข้อที่สองนะคะ นั่นก็คือภาวะเบื่อโลก ไม่อยากเข้าสังคม ไม่อยากไปเจอคนเลย ขี้เกียจ คือครูเข้าใจนะ บางครั้งบางทีเราเป็น introvert เราอยากอยู่คนเดียว แต่มันจะไม่ใช่การต่อต้านสังคม มันต่างกันนะ คือเข้าก็เข้าได้ แต่ว่าเวลาอยู่กับคนเดียวมีความสุขอันนั้นปกติ แต่ถ้าเรารู้สึกไม่อยากเจอคน เกลียดคน ไม่ชอบคน อันเนี้ยอันตราย และข้อสุดท้ายแบบที่สาม เมื่อลืมตาขึ้นมา แล้วรู้สึกว่า แล้วไงต่อกับชีวิต ไม่อยากลืมตาขึ้นมา นอนก็นอนไม่หลับ แต่ตื่นก็ไม่อยากจะตื่น อันนี้ชัดเลยค่ะ ฉะนั้นถ้าเกิดใครมีสามสภาวะนี้ ให้รู้เลยนะคะ เราต้องรีบแก้ไขในเรื่องของการหาปลุกไฟให้กับชีวิตของตัวเอง ทำให้เรากลับมาตื่นและมีพลังชีวิตอีกครั้ง นั่นคือการกลับมาเห็นเผชิญหน้ากับสิ่งที่เรากดมันไว้ และแก้ปัญหากับมันอย่างถูกต้อง และสองค่ะ กลับมาถามตัวเองว่าอะไรคือไฟในการดำเนินชีวิตของเราที่แท้จริง อะไรคือเป้าหมายในชีวิตของเราในการที่ทำให้เราอยากลืมตาขึ้นมาในแต่ละวันค่ะ